สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกับสิพาพี่น้องไปพบกับไปพ้อกับเซียนซาอุค่ะ ซึ่งวิดีโอชุดนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากช่องมนทการพารวยก็ขอขอบคุณมนทการพารวยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังจากเซียนซาอุต่อกันเด้อค่ะ
ว่ากับเป็นตัวร่องนะคะบ่แม่นตัวขีดเส้นใต้นะคะ
มันบ่แม่นตัวขีดเส้นใต้มันเป็นตัวรอง
ค่ะแต่ว่ากะ
มันมันบ่ได้ผลดอกเอาไหมเอาไหม
ค่ะก็ก็ถือว่าเข่าอยู่สำหรับตัวเลขแนวทางวันที่ผ่านมา
อืม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิง
อ่า
เบิงสถิติเก่าแป๊บหนึ่งค่ะ
เอา
แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เส้นให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิงสถิติเก่าแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เนาะค่ะเส้นสะอูไหมามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ล่างนะคะกะเพราะว่าตัวเลขเลขคือเส้นสะอูไหมาต้องกลับน้ำเนาะค่ะ ต้องให้กลับอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเขา
กลับเอาเองกลับเอาเอง
ค่ะงวดนี้งวดวันที่สิบหกสิงหาคมจะมีตัวใดเดี๋ยวมาฟังนะคะ มาฟังมาเบิงมาฟังน้ำกันเนาะค่ะ
เอาเลขเอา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 เกินแล้วสิสัญญาณสิบ่ดี
ค่ะ
เอาเลย
ทั้งยานทั้งยานสัญญาณหาย
อ่ะ เอา เอาเอาเอาเลขเด่นเฮาจุดเลขเด่นเฮาเลขเด่นเฮาไปวิ่งได้เด้อ
ค่ะ
เอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดละเอาหนึ่งเอาหนึ่งกับเจ็ดนั่นละสองตัวเท่านี้ละเอาหลายตัวหลาย
เด่นหนึ่ง
เลขทั้งบน
หนึ่งกับเจ็ด
มันเด่นหนึ่งเออเลขทั้งหมดมันเด่นหนึ่งสี่เจ็ดบ่ละเฮาเอาแค่หนึ่งกับเจ็ดพอแล้ว
อ๋อ ที่จริงเด่นสามตัวหนึ่งสี่เจ็ดแต่ว่าเซียนซาอุดเลยตัดให้เป็นเด่นหนึ่งกับเจ็ดเป็นวิ่งน้ำก็ได้เนาะค่ะ
เออ เอาเออวิ่งน้ำก็ได้นั่นละหนึ่งเจ็ดนั่นละวิ่งน้ำก็ได้บนล่างตัวใดเรียกเอา
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เอาสามตัวบนเอา
สามตัว
สามตัวบน
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
เอานี่ละเอาแค่สามชุดนี่ละ
ค่ะ
เรียนเรียนสองตัวสามตัวหมุนสองข้างได้
ค่ะกะคือเล่นสามตัวหน้าสามตัวท้ายได้นำเนาะค่ะ
เออได้ได้ได้นำเอาสองตัวบนจดสองตัวบน
ค่ะสองตัวบน
สองตัวบนเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่ง เจ็ด สองเจ็ดค่ะ
อืมตอนนั้นแหละแต่ว่ามันมีตัวกันอยู่ดิ ตัวกันอยู่ คือว่า หนึ่งห้า
หนึ่งห้า ค่ะ
ตอน ตอนนั้นแหละ
อ๋อมิตรกันก็เป็นหาคู่เนาะค่ะ ร่วม
นี่แหละเป็นหาคู่
ค่ะ
ตัวกันเนี่ยตัวกันบนล่างขึ้นหนึ่งห้า
ค่ะ
ตัวกันนี่นะเลขบนนี่นะตัวกัน ตัวกันเลขบนล่างอ่ะหนึ่งหาแต่ว่าเลขล่างนี่เอาบ่เลขล่าง
เอาเอาน้ำกันเลยค่ะ
เอาจากสองสุดเนาะเอาบ่ครบสี่สุดแล้วสองสุดเอาหาหนึ่งกับสี่หนึ่งไป
อ๋อสองตัวล่างกะเอาร่วมน้ำกันโลดได้บ่ค่ะให้เพิ่นทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ขั้นขั้นรวมน้ำกันเท่ากับเพิ่มเข้าไปแค่ว่า สี่หนึ่งเท่านั้น
ค่ะแมงค่ะก็เป็นเลขหกคู่
เท่านั้นล่ะ เป็นเลขหกคู
ค่ะ โอ้หน่อยๆเน้นๆเลยค่ะงวดนี้
แต่ว่า
กะสองสองตัวนี่ได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะ
ก็ สองตัวบนในทั้งสองตัวล่างเลขวิ่งกับหนึ่งกับเจ็ดนั่นละเรียกเอาลูกค้าแต่ว่า
ค่ะ
ตามใจมักกับมักเจ็ดละงวดนี่เจ็ด ว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยบนนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ๋อตัวที่เซียนซาอุมักนี่คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเป็นบ่ค่ะ
อืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด คันร่องมากก็ที่ เก้าศูนย์เจ็ดแปดสองเจ็ด ตัวเน้นตัวบนเนี่ยตัวเน้นก็ที่นี่ละเก้าเจ็ดนี่ละล่างก็จะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าล่องก็จะเป็นสี่หนึ่งอย่างสินะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาหนึ่งเป็นร่องไป
เอาหนึ่งเป็นร่องสิค่ะเอาเจ็ดเป็น
เอาหนึ่ง
เน้นบ่เป็นนักบ่
เจ็ดเป็นนักนะ
ค่ะ
เจ็ดที่เอาตัวนัก เจ็ดนี่นะแต่ว่าเหรียญลูกค้าเหรียญให้กลับเอาเองเด้อเรียกบ่หลายสุด
ค่ะให้ให้กลับเองเนาะค่ะบ่ว่าขันเขียนกลับตัวกลับให้อีกก็สิเบิ่งขึ้นหลายเนาะค่ะ
ก็ อืม สิว่ามันหลายตัวโพด แต่ว่าเหรียญก็เหรียญแค่นี้ละ
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ด ตัวเน้นนะตามตัวบนนะ
ค่ะ สามตัวบนนี่เน้นก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
อืมเลขล่างก็สิเด่นเน้น ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็ล่องก็สิสี่หนึ่งหนึ่งสี่แบบนั้นนะเลขล่างนะ
ค่ะ
ก็มั่นใจส่วนตัวเนาะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกเอาแต่ให้ไปเป็นแนวทางแล้วเนาะ
ค่ะกายเพิ่นเลือกเอาแต่ว่า
เรียกเอา
ในส่วนตัวของเซียนซาอุสามตัวนี้จะมากคือหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะ สองตัวบนนี่มากเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ส่วนสองตัวล่างนี่เซียนซาอุมักหนึ่งหาหาหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม เออสองตัวล่างแต่ว่า แต่ว่าที่บ่ได้เอ่ยบ่ว่าบ่ให้เรียนเด้ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดบ่ให้ปานบ่บ่ให้ให้เรียนเด้นั่นน่ะ
ค่ะค่ะก็ให้
ให้เรียนเด้
เล่นแต่ว่าตัวขีดเส้นใต้คือเป็นตัวของเซียนซาอุมักพิเศษมักส่วนตัว
มักพิเศษมาส่วนตัว
ค่ะ
อืม
กะ บางครั้งเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอาจจะมักศูนย์เจ็ดหรือว่าหนึ่งเจ็ดก็คือให้เพิ่นลงทุนหนักตัวนั้นก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่า
เออแมน
เซียนซาอุก็ว่างแนวทางให้แล้วก็ ความมักส่วนตัวอาจสิมักบ่ตรงกันเนาะค่ะ
แมนแต่ว่าเลขติดก็มีอยู่เลขติด
เลข
เลขติด บ่ลงให้หรือสิเอาก็ได้สิให้คันลงอ่ะคันอยากได้ก็สิลงให้เลขติดมาหนึ่งตัวเลขติด
เลข เลขติดมีหนึ่งตัวป่ะค่ะ
มันมันมีอยู่สามตัวแต่ว่ามันมาหนึ่งตัวมาแน่นอนมาล่างบนหน่วยสิบสินะเลข
อ๋อค่ะ อ่ะ
เขาเรียกว่าเลขติด คัน เอฟซี
เลข
เสียวก็สิให้คันบ่เอาก็สิบ่ให้
ติด อันเอามาให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ค่ะ
ก็สิว่าเสี้ยนทอง หรือสิเบิ่งเป็นแนวทางเฉพาะงวดนี้ซะก่อนก็ได้
เลขติด ค่ะ
เลขติดเก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะเอา มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งแม่นมาค่ะ
นี่ละเลขติด
อ๋อ
สิเอาไปเรียกใส่ตัวได้ก็ได้วิ่งก็ได้ได้ทุกงวด บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเลขตัวนี้ไปเรียนได้ทุกงวดเด้มันเฉพาะประจำงวดแต่ละงวดนะ
ค่ะ
งวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งเลขติดมาหนึ่งตัว หน่วยสิบ
ค่ะ ได้ยินว่าเซียนซาอุ มีฝันนำอยู่บ่ค่ะได้ฝันดีบ่
โอ้ฝันกับฝันดีอยู่ดอกงวดนี้ก็ เด็กน้อยก็มาบอกกับว่านี่ละมันมาปะทะกันกับเลข สูตรพอดีฝันว่า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่แหละ เขามาบอกว่า
ฝัน
เลขห้าที่จริงเขาไปบอกเป็นสามตัวคนลาเลขกันเขาวางชี้ ชี้หาหนึ่งเขาว่านั่นเอาเลยว่า โอ้ยเอาไปนั่นตัวเอาเจ็ดหนึ่งหากับพ่อแล้วเอาว่ามาบ่เอามาเบิ่งเลขในสูตรมันตรงกันพอดี
อ๋อแต่
เลขในสูตรเขามันมีอยู่ห้าหนึ่งกับสี่ศูนย์
ค่ะ
เอาเลยมาจับใส่กันห้าหนึ่ง
อ๋อที่จริงที่จริงฝันว่าเด็กน้อยไปบอกสามตัว
สี่หนึ่ง เออ เขาบอกหาสี่หนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง บอก
สี่หาหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งบอกค่ะ
เออเขาบ่เอาเขาว่าไว้เอาสองตัวเขามาเบิ่งในสูตรมันไปมีเลขในสูตร
เอาเขียน
เลขสูตรเท่านี้อยู่หาหนึ่งสี่ศูนย์
เขียนไว้เพื่อเพื่อมันแมนอีหลีเพื่อมันแมนของเพิ่นเดี๋ยวค่ะ
ในสูตรแต่มันมาตรงกัน
เอาให้ให้แพทค่อยให้
มันแม่นแต่ว่าเลขเฮากับมักอยู่แล้วหาหนึ่งเฮาเล่นหาหนึ่งนี่แหละเลขล่างนั่นน่ะ
เอฟ ค่ะ เอาเพิ่นมาบอก
งวดนี้หาหนึ่ง
เพิ่นมาบอกสี่หาหนึ่งแต่เซียนซาอุก็เลย
อืม สี่หาหนึ่ง
ค่ะเซียนซาอุก็เลยว่า บ่บ่บ่ต้องก็ได้สามตัวเอาสองตัวติค่ะ
บ่เอา เออ เฮาว่าบ่เอาสามตัวเฮาเอาเอาสองตัวพอแล้วเฮาว่าเอา
หาหนึ่ง
หาหนึ่งนี่ละหานี่ละ
ค่ะ ก็ไป
บัดพอดีเฮามาเบิ่ง มันมาตรงกับเลขสูตรเฮาพอดีเลขสูตรเฮาเลยมีที่มีอยู่ ห้าหนึ่งสี่ศูนย์
ค่ะ
เฮาก็เลยมา ผสมกัน มันเลยเฮาก็เลยว่าเฮามักเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เฮาบอกอยู่ประจำซุมื้อ
ค่ะ
บนอยู่ซุมื้อเลขตัวนี้นะเพราะว่าเฮา ท่องจำไว้ก็ยังเนี่ยอย่าลืมนะ
หาหนึ่งหนึ่งหานี่ติค่ะ
เออแล้วมันมาตรงกับเลข หนึ่งสี่เจ็ดเลขเด่นนะเฮาเลยมาตัดเอาหนึ่งกับเจ็ดเลขเด่นนะนะ
ค่ะ
เฮาว่าเจ็ดมากว่าเดี๋ยวมันสิเป็นเก้าหรือว่ามันสิไปเป็นหลักร้อยว่าแต่ว่าเลขติดก็มีเก้าศูนย์หนึ่งเลขติดอันบ่ลดดอกเลขติดนั่นนะมาตัวใดตัวหนึ่งแท้ๆพอพลาดจากงวด
ค่ะ
เลขสามตัวก็ไม่เท่านั้นละตัวเฮาสิเน้นกะหนึ่งเก้าเจ็ดร่องกะ มันก็ตามในสูตรนั่นละเพราะว่าเลขให้ไปนะมัน แต่ว่ามันจะเป็นตกกลับหรือว่าบ่รู้แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดไปจังซั่นเท่านั้นล่ะ เฮาก็เน้นให้เท่านั้นละเก้าเจ็ดเท่านั้นละบนน่ะนะ
ค่ะ
ล่างก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ร่องสิเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปหลายตัวเลย ปัจจุบันมัน เลขที่จะให้หลายตัวไปอีกละ
กับมีหกคู่ค่ะ
เอาเข้าไป แต่ว่างวดนี้มันกับ เขาเขามันกับมา ตรงกันหลายสำนักเนาะเลข หนึ่งหาหาหนึ่งนี่ก็ตรงกันหลายสำนักอยู่ดิ
ค่ะก็ตรงกับว่าเป็นหยังค่ะ เพราะว่า คันเลขถือว่าว่ามาแต่ไสก็ดีหมดเนาะค่ะ
แม่นว่ามันใช้ก็ดีเบิดมันก็ต่างคนต่างคิดต่างคำนวณเนาะมัน
ค่ะ เพราะว่า ค่ะ ตัวเลขสูตรคำนวณอาจจะเป็นสูตรเดียวกัน หรือว่าอาจจะฟันได้ตัวเดียวกัน
แม่น
มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
อาจจะแม่นแม่นมันเพราะว่าเจ้าของกันมา
แมนค่ะ
ขอให้มันถือได้ก็ดีเบิดละเฮา
ขอ แมนค่ะ คันมันถือมากก็ดีหมด
ก็อย่างล่ะคือว่า
นะคะ
ดีเบิด
ค่ะ
ขอทุกทุกอย่างคือเฮาว่า พูดดีทำดีทำดีก็พอแล้วโอเคแล้ว เอฟ ซี นี่ก็โศกมันแล้วแค่ได้กินแล้ว
ค่ะ
ทำนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี่กะมีเซียนซาอุมีหยังจะฝาก เอฟ ซี บ่ค่ะ
เอาเอาขอให้ เอฟ ซี สุขสุขคนมันกันเด้อ ที่ซื้อเลขก็ขอให้พิจารณาคิดเบิ่งคักๆสักก่อนจังค่อยลงทุน จะไปโดดซักมัน เฮา มัน ถึงข่าววางถึงบางถึงเข้าสิได้มันสิมาเองดอก
ค่ะ
เอาทำความดีไว้ คือว่าประพฤติดีทำดี พูดดีแล้วมันก็โอเคละนี่อยู่กับตัวเฮานี่ละ เอาแค่นี้ละเด้อ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเซียนซาอุเดอร์ค่ะ
ที่เขาไปกินต่อได้หัน
ที่แบ่งปันแนวทางในงวดวันที่
อ่า
สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ให้
เออ
กับ เอฟ ซี
แต่ว่า
นะคะ
แม่เอา
ขอบคุณค่ะ
โศกโศกมันมันแต่ว่าจะเริ่มเลขเด่นเลขวิ่งนั่นละ
ค่ะค่ะ
โอเคสวัสดีจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า